เหี้ยอะไรเนี่ยโคตรเบา
อืม
มูมูที่ดีที่สุดคือมูไอซัน
อ่าแสดงว่า
ขอบคุณครับ
มูที่เจอโอลาฟอะนะ
อะไร
เกมกูไม่มีลีลิกนะเว้ย้
เอาแล ว
นี่มานี่
บ๊ายบายนะเพื่อน
ไม่มาเจ
ม่วงเป็นมะม่วง
พี่สนใจว่ะ
มึง
เขาไปปักหวาด
ไปเลย ตีเดียว
ไม่มี skill
ไม่ทัน
อย่าโดนกูอย่าโดนกู ขอบคุณ โอเค
ตบมือ
เวลสี่
เวลสี่ตบมือไม่ไหว
<laughs>
ล่างฟีดไว้ฟีดไว้กูจะหกแล้ว
ไอ้เหี้ยเราไม่มีมานา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเราไม่มีมานา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ล่างไอ้กลางหายกลางหาย
จะล็อกหัวตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ได้เอาถึงตัวไหนก่อน
เอาเซนหน้าเอา
กลางหายกลาง
ไม่
เซนหน้า
หายกลางหาย
ต้องถามเนี่ย
เอาแล้วมาแล้ว สวยครับเด็ก
พอพอพอ
เฮ้ยพี่พี่พี่เต็ม พี่เต็ม
โอ้ยแรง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 โทษโทษ
กูกูกูดาวฮิวไม่ทัน
โทษแรงเลย
ต้องขัดไซออนไม่ทันน่ะ
ไม่เป็นไร
วิ่ง
โอ้ไม่ตายไอ้
โอ้ย
เฮ้ยแล้วกูไม่ใช่อันตีวะ
อันนี้กูฮิวไม่ได้
เรื่องการนั้นเราคุ้นๆนะเรามีไซออนเรามีนูนูเรามีอะไรอีกตัวหนึ่งวะ ตอนนั้นเรามีแท้งสามตัวไอ้จ็อบตัวตอนนั้นอ่ะมีพิรุธเปล่า
อะไร
ใช่
ไซออนสองคิวบอกเลยเตรียมตัว
คนเล่นไม่ได้คือกู
อะไรเนี่ย
ตัวไอ้จ็อบถือว่าเรามาบินเล่น
อยู่ในต้นได้อะไรเนี่ย
เฮียกู
อีกูพลาดเลยล่างขอโทษ เกมกันไปช่วยแล้ว
เหมือนฟาที
จริงๆมึงก็ขังมันได้นี่หว่าเจ
อุ้ยเจฟ
หนูนู่มา
ขัดขัดแล้วขัดแล้ว
อุ๊ยลืมบอก
อยู่นี่ไอ้เฮีย
ไปกลางแล้ว
<laughs> ไอ้คุย
ได้ทีสวย
ตัวละที
ลงไหมแล้วมันอันยิงอติ
อุ้ยโอ้โห เกือบตายเจมส์ sorry
อืมแม่งไม่ตาย
ไอพีมันกำลังไปหามึง
กูก็นึกว่ามีใครมาแหมกลางอติซะขนาดนี้
พิจารณาดีๆนะทุกคน
มึงให้กูไปไหม
ก็เจ็บๆหน่อยๆอ่ะ
มึงมัน
นัตตี้คิดเหมือนกันหรือเปล่า เฮ้ยเหี้ยก็โดนลง
สองอันนะมันมีในพุ่มอีกอันหนึ่ง
คิวสองแสน โลหนืดมากเลยว่ะ
นัตตี้ เอ้ยนี่ไงเย็ดแม่ เออกูตาย
ไม่ตายหรอก
เนี่ยน็อตกูเป็นหวาดให้มึงแล้ว
แฟตอันติคือมึงได้อันติแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปขอบคุณ
มันจะเอาวะน่ะ เหี้ยอะไรวะน่ะพี่
แต่เมื่อกี้ถ้ากูชาร์จเข้าต่อยก็ไม่ทันนะกูจะเอาละ
ไอ้เหี้ยมันเหี้ยเออ
น็อตกูเดินไปกลางแป๊บนึงนะ ไม่ต้องแล้ว
โอเค
โยนนี้ไปด้วยว่ะเฮ้ยมังกรเว้ย
ตอบมาเร็ว
เอออันติกูมี
ขอยืมทีนึง เปิดทีนึงขอบคุณ
ไม่ทันแล้ว
นั่นน่ะ
แต่ในวงนั้นอะ
เอาเอามันเอามันเอามัน
เอาให้หมด
เอาเอาโยนนี้ก่อน เฮ้ย กูโยนนี้ไม่ตาย
เหมือนไซออน ไซออนจะลงเลยเพื่อน
ไอ้นี่เก็บคิว
พี่มีอีกตัวนะ
แหมน็อตไอ้เหี้ยคนจะตายมันมันใช้เรื่องโฟกัสเหี้ยอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ซัพพอร์ตมันอะ
ไอ้สัตว์
ทำไมทำไม
ก็ใช่นิดหน่อย
ไอ้เหี้ยน้องเป็นอย่างนี้แหละเปิดเจมส์
ถอย
อ่า
เออไอ้เหี้ย
กูก็อุตส่าห์ไปตีกะว่าจะเออเดี๋ยวกูตีเองสักเกือบหลอดไอ้เหี้ยตีเกือบตาย
เย็ดแม่ ขอโทษเฮ้ย ฟอลโล่คอว่ะ
เหี้ยฉกไม่ถึงไอ้สัตว์
เกินเกินเกินก็เกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยฉกไม่ถึง
หนุ่มเกินไป โอ้สวยละอุ้ยตาย
ทุบทีหน้าแหก
เจมส์กูไปเฮ้ยเจมส์
อีกแล้วเหรออีกแล้วนะ ไม่มีอันติด้วยเรา ขอขอบพระคุณ สกิลหมด
เทพเลยนะ
สวย
ฉันมาทำอะไร ที่นี่
ไปจอมมินเนี่ยนกลางกันเราด้วย
ไอ้เหี้ยโยเนะเหี้ยมาโอ้โหไอ้สัตว์
เย็ดแม่
มึงมึงโยเนะไปโยเนะปาให้
มึงกูไม่ได้ละกูไม่ได้ละ
ชีวิต
เมื่อกูหยิบตัวที่กูอยากเล่นไม่ค่อยอยากจะเล่นแต่โหด ดอก
มัน
ชีวิตสนุกอะ
มันแฟดอันติแฟดล็อกกูตลอดเลยนะไอ้เหี้ย
น็อตไอโยเนะไปเพื่อนแต่กูไม่รู้อยู่ไหนวะ
กูไม่สามารถนายอย่างเงี้ย
ไซออนหาย
เอาต่อเอาต่อ อีกนิดเดียวอื้อหือ
อี
สวยละ
เฮ้ยกดผิดอ๋อ
ขวาหลัง
เอาเลนลงไปนะ มังกร
ไม่กล้าไปแล้วนะ
ไอ้ตอนมันฉกแรงจริงว่ะคนนี้เฮีย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็รีบเกิน
มันเปรี้ยวไอ้เหี้ยวาระคำเนี้ย
ทำไมวะ
เฮ้ยมึงกูเข้าไม่ได้กูพอพอก่อนไหมพอก่อนใจเย็น
เฮียถ้าเอามังกรมึงไม่มีอันติใช้แล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โยเนะ
โอ้ยไอเซนน่าก็กลับบ้านนะเมื่อกี้
ใครจะได้ตัวตัวนี้
ดูดิแก๊งมันก็ไม่แก่งเว้ยเฮ้ยเซนน่าไม่กลับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พี่
โยเนะไม่ตายโอ้ โอ้ อืมโยเนะไม่ตายอ่ะ
อืม
อ๋อ
เฮีย
เฮ้ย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 
ไฟออนไม่มีเฮีย
ไม่รู้ว่ากูกดอันติให้ใครมันก็ไม่รู้อะ
ไอ้พี่มึงจะ มึงโยนนี้หายไปไหนวะ ไอ้โดนเอาเรื่องนะ
โอ้ยโอ้ยใจเย็น
โยเนะ มันมาเล่นบอลแล้วจะจะโดนเราฆ่าตายแล้วจะโดนไซออนฆ่าตายแล้วเนี่ย
ครับ
เจมโยนนี้ขึ้นเจม
โอ้ ก็ดุ้งอยู่นะ
เจมหายหมดเลย
โดตีให้หน่อยสิไอ้เฮียหายไปแล้ว
โนโน่อยู่นี่อะโนโน่บูอยู่
อันนี้ตีอะไรกันอ่ะ
มา
ดีนะตัวกูมันแก้นูนูได้เฮีย
มึงถ้ากูแฟดไปแห่พวกมึงจะตกใจกันปะ
ใช่
ไม่ตกใจต่อไม่ตกใจไม่ตกใจลองดูดิ
เอ้า
เออ
เฮ้ยปวดตาย
สวยเจม
สวยสวย
กูก็แฟดเกอร์ไปดิ
เฮ้ย
เจมมาเอาของรางวัลที่เจม เออ
ของวัน
เฮ้ยไอพี
กูต้องหยิบตัวนี้มาเล่นเหี้ย
อ้าวไม่เชื่อกูอีก
ไม่ก็มันหลบก่อนไงแล้วก็ก็คือหลบได้แล้วแล้วก็เจมขังไง
อ๋อ อ๋อเรียบร้อยแต่มัน
โอ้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 เออเออกูจะ
เนี่ยตาย
เนี่ย
เอ้า ไอ้เหี้ย
หยิบ
ไอพี่ยืนทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้จะเข้าไปก็ตาย
ไอพี่ยืนทำอะไรเมื่อกี้
ตายตอนนี้นะนะโอ้โยเนะ
ดันล่างได้ไหมพี่ ไม่เป็น
กูว่าไปก็ตายจ๊อบไอ้เหี้ย
ที่ไม่มีใครเชื่อใจกูเลยเมื่อกี้
โหเขาสามตัว
โอ้จับกู กวนติให้มึงแล้วมึงบอกว่ากูไม่เชื่อใจก่อนฮะ
ไม่ใช่กูไม่ได้บอกมึงเลยกูพูดเฉยๆขอโทษได้ไหม
เฮ้ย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 
แต่เอาลงแต่เอาลง
เฮ้ยอะไรเนี่ย ตุ้ม
โอ้แล้วทุบสวยเลยนะ
เหี้ยกูพลาด เอาดีกว่า
เข้ามาทำไมครับเนี่ย
มัน ดูดันกันไปอ่ะ
มันหิว
มันหิวใช่
มันหิว
ต่อไป
พอมีคนหิวคนแรกก็จะมีคนหิวตามเป็นคนที่สอง
ไอ้น็อตแม่งกิน
กูถามจริงกูจะอะไรไปขัดไซออนให้พวกมึง
<laughs> ฝนไง
ฝนแล้วมันขัดไม่ได้ไหมล่ะ
ตอนมึงรีบหยิบปูแล้วเอาไปถกเขาให้ตายให้หมด
เยอะ ฉกมัน
ก่อนที่ไอ้โดสจะโดนเขากระทืบตาย
ใช่เพราะมึงอะรีบมาเร็วๆไอ้เหี้ย
กูได้เหอะกูได้ได้
อืมอย่าเลย
เราพีเจมาได้ไหม
ปล่อยไหม
เอาออกเลยเอาออกเลยเนาะ
มาเดี๋ยวกูยืนให้
ปัง
อุ้ย
เฮ้ย โอ้โหบินไม่ได้ ไอวอนจะบินไอวอนจะบิน
โอ้ ไอโอ้
โอ้ โอ้ คุณขอบคุณ
กูพยายามแล้ว กูพยายามแล้ว
ระวังโยเนะโยเนะ
ว่าหลับไม่
ทิ้งทำไมวะ
อยู่น็อตโยเนะอยู่ใจเย็นใจเย็น ตอนกลางไหม
ทำไมไม่ทันก็ไม่รู้ อุ้ย
อืมถ้ากูลงบ่อทันนะไอ้สัตว์
ตอนกลางมา
ระวังวางแล้วคนนี้นะ มันเถื่อนแบบนี้
เอดีดิฟเอดีดิฟ เบาอ่ะเบาอยู่เลย
เจมันแนะนำสายนี้มามันก็เลยเบา
เฮ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ
โอ้เล่นไม่ถึงเองอ่ะ
พอดีไม่มีคิวไง
อ้าวมันกดอันติเหรอมันเพิ่งกดไปอีกอ่ะ
อืม
โอ้
เฮ้ยมันไม่มันไม่ cancel หรอ
เพิ่งกดเองไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยกูรู้สึก
ไปเลยไปเลยโดสไปเลยโดสไปเลยไปเลย
มารับมึงเนี่ยเออไปด้วยกันไอ้เหี้ยมามาทงมาทิ้งไอ้สัตว์
อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เออดีแล้วก็ได้ ตายแล้ว
นุ้ยตายเหอะขอร้องขอร้องตายเหอะ
โอ้
เหลือเก้า
ไอ้
ไอ้จ๊อบไม่ฉกแรงๆกว่านี้วะ
ถึงไอ้เนี่ยถึงขนาดกูขอร้องอ่ะแม่งยังไม่ตายให้กูอ่ะคิดดูเอา
ไอ้กี่เที่ยวเนี่ย ไอ้เพิ่มเครื่องมาอยู่นี้
ขอร้อง
ตรงนี้ด้านล่าง ดีนะไม่มีค่าหัว
โอเค
<laughs> ตั้งแต่รู้จัง
เฮ้ยโยนในด้านยาว
คือนูนูเล่นไม่ได้อะ
เจมส์เจมส์ขึ้นขึ้นขึ้นเว็บได้เต็มเลยเจมส์
โอ้ว้าว
ที่หักใน
เจมส์เจมส์หนีได้ไหม
ไม่หักละ
เกือบได้ไซออนถ้าไม่มีโล่เสร็จหน้า
อืม
ไอ้หนุ่มมันหายไปไหนวะ
มันไม่ใช่คน โอ้โห
โมจะตายเนี่ย
โอลัก
โหไม่สโลว์ให้นี่กูตายหรือเปล่า โดนระวังโดนระวังโดนระวัง
โดโดโดไอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้โดน
มันมีครอบมันมี
มันต้องเจอหน้าแล้ว
มันมัน
ครอบ
คนแรกอะเดินเข้าไปแบบ
มันหยุดมันหยุดมันหยุดวิ่งอะไรไม่ได้เหรอใบอะไรไซออน
ไม่ได้ไม่ได้
หยุดไม่ได้ไม่ไม่มีอะไรหยุดได้นอกจากตัวมึงเองอะ
ตัว <laughs> ตัวคือตัวกู
กูให้กำแพงอีกอย่างอะ
สัตว์ อืมอืมเยอะไอพีเยอะเยอะ
โอ้โอ้โห กูไม่น่าหวังดี
อ้าว
โอ้
เข้าไปใบ้เลยไอ้เฮีย
มันจะได้หยุดบวกกันสักนาทีไหม
ไม่นะ
สังเวยโดน่ะ
เจมมาได้เปล่า
อุ้ยมึงมึงคนนี้มันเล่นเถื่อน
อ่า
เจมมันไม่มีบาลานไม่มีติเหรอเจม
จริงนะยอมรับเลย
กูโดนไงได้เลนไก่โดดอะ
โอ้
แบบอยากกดก็กดอะนะ
เออมึงแฟด
แฟดด้วยในเลนอะในเลนอะแฟดด้วย
แฟดแฟด แฟดอันตีเลย
ใช่เหรอ
เออ
ขวัญสั้น เชียงลงด้วย
จะจับตายนะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลูกไม่ตายเหรอวะ
เออ
เหลืออยู่ติ่งหนึ่ง
ตัวอะไรมันแรงนี่วารัสอีก ไหนมันออกอะไรมั่งไอ้เหี้ย
คอเลอร์คอ
โอเมนใช่ไหมไม่ไม่ไอโอมันไม่ออกโอเมนออกอะไรอีกวะ
อุ้ยเฮ้ย
เยสแม่
มันเพิ่งอันติไปไม่ใช่หรอ
สัตว์
ว้าว โยเนะนี่มัน
หยุดไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยมังกรค่ะ
น่าจะต้องปล่อยแล้วล่ะ
กูต้องสัญญาเลยใช่ไหมอย่างงี้
ไอ้ มึงเมื่อกี้โยเนะมันเพิ่งอันติไปไม่ใช่หรอกูงงว่ะ
เออไวจังอะ
มันมันมันเพิ่งมันเพิ่งบัฟมาเรื่อง
มันติดตรงเนี้ยอ่ะ
เออ แบบมา เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไอ้ต่อเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอพีไอพีใจเย็นเพื่อน
อันนี้ก็ค่อนข้างจะหิวชัตดาวน์
ไอ้ตีไม่เข้าเลยซีซีโคตรเยอะ
ใช่เขาอยู่แบบ
เขาอยู่กันสี่ตัวไอ้เหี้ย
แรกไอ้เหี้ยถ้าผมไม่โดนซีซีก่อนนัดแรกนะกูแบบอาจจะเข้าได้เร็วกว่านี้ไอ้เหี้ย
ไปบาลอนเลยปะเนี่ย นูนูกิ้งขึ้นไปแล้วอะ
อือหืออือหือ ไอ้สัตว์
รอกูก่อน
กูฉกไม่ได้แล้วเพื่อนกูไม่มีที่อยู่แล้วเพื่อน
พวกมึงจะไปไหนอะรอกูด้วยพากูไปด้วย
โอเคโอเค
อย่าทิ้งกูไว้ข้างหลัง
ไหนมันแรงจริงมิสเตอร์จูนกูเห็นในน็อตมันไม่เห็นแรงเลย
มึงมันเลง
เฮ้ยเฮ้ยมึง มึงมึงมึง
เมาค้าง
มึงเห็นป้ามีใครเห็นป้าเมื่อกี้อะ
ไม่เห็น
คือมันทุบจากตรงนี้มานี่ใช่ป่ะเจมส์แต่ว่าแอนิเมชันมันอะทุบจากตรงนี้มาตรงนี้เว้ยตรงเนี้ย ทั้งที่ตัวมันอยู่คนละที่กันเลยเว้ย
อืมอืม
เขามีปูอยู่อะ ตีจริงเหรอ
เข้าดิ
กู
เออแต่
กูเฮีย
ทำไม
นูนูมันตายนี่ว่ะ
อะไรอะ
ไอ้งูมาฉกเร็ว
โอ้ยโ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 ย
สิ่งที่ต้องระวังในตอนนี้ก็คืออันติโยเนะ
กูไม่เคยกลัวแล้วเพราะกูไม่เคยโดนเลยไอ้เหี้ย
ชิดในแย่
โดนแค่เมื่อกี้อะ
โอ้
มันทำอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่ากูจะไม่โผล่หน้าจนกว่าวารัสจะโผล่
เฮ้ย
เออไซออน
ไซออนแฟดทำไมอ่ะ มึงไม่ไม่เอามันมาใกล้ๆอย่างนี้ดิ
เนี่ยก็เข้า
ไหว
ได้นะ
ไซออนทำอะไรวะเมื่อกี้
ใช่เจมมันแฟดถอยหลังเลยหรืออะไร
เออแบบถอยหลังอ่ะ
คือมันแฟดแล้วมันก็หันหลังใส่เราอ่ะยืนนิ่งๆแบบนึงแล้วก็เดินกลับ
ไหวปะกูเปิดไม่เอาดีกว่า
ได้กูได้
ไม่กูไหวไอ้เหี้ยกูพอมัน
ไม่มีอันติไม่มีอันติ แต่มันไปนะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูแล้ว
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
ผมแทงป้อมผมแทงป้อม
กูแทงเกมไม่ใช่มึง
ก็เมื่อกี้แล้วแทง ป้อมล่างไหม
ป่ะใครโดนทิ้ง
อืมไอ้เหี้ยรองเท้ากูก็ไม่มี
เท้าไม่มีมันก็เดินเร็วเท่าตัวอื่น
วับ
เฮ้ยเอ้ย ใครตี พูดสิ
เออไอโดสเลย
ไอ้เหี้ยน็อตมึง
พูดสิใครตี
มึงไม่ต้องพูดนัตตี้
มึงพูดหน่อยสิว่าใครตีช่วยบอกกูทีเถอะ
ไอ้น็อตไง
ก็ออกมาดีป่ะ
โดนตีไม่ใช่เหรอ
กูนี่แหละตี
ไอ้โดนไม่ใช่เหรอ
ไอ้
กู
ไอ้เด็ก
น็อต
นี่แหละ
ไอ้เด็กเหี้ย
กูเห็นกล้วยมันลอยมานะ
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
เดี๋ยวมึงดู replay
เดินเร็วเท่าตัว
กูนี่แหละตี
ไอ้เหี้ยน็อตตี
โคตรเหี้ย
หลายหลายช็อตเลยนะ replay วันเนี้ย
โคตรเหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยน็อตตีไม่ใช่กู
เมื่อกี้ เมื่อกี้โยเน็กกูไม่สตันให้ก็ไม่ได้หรอกคุณถูก
เหี้ยจริง
ตกกูใบให้เหอะพีนี่
ต่างคนต่าง
อะไรมาถึงไอ้น็อตนะนะ
ต่างคนต่างแยกเครดิตกัน
เรียบร้อย
แต่สุดท้ายก็ damage กูอ่ะเออ
เรียบร้อย เล่นฝ่ายคนตีเหรอเล่นเอ้าเอ้าเอ้า
โอ้
เอ้า
อยากให้มันมาหากูสิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอร้อง
ไม่มีฮิวไม่มีฮิว
เจมส์เจมส์ถอยกันเจมส์เจมส์
ถอยอะถอยเดี๋ยวตายหมด
โอ๊ยไม่มีคนตายเนาะ
จริง
ไอ้เหี้ย กูแทงขนาดนี้ไอ้พวกคนไทย
คือแบบโดนเขาเลือกกูไงไม่ได้เลือกฮิวมึงอ่ะเออก็รู้อยู่อ่ะ
ไอ้โดนมันไป อี คิว เอ ดี ซี หน้าโง่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
รักใครหลงใครอ่ะรู้อยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ลูกลูกเกียรติลูกชังไอ้ยลูกลูกรักลูกชังนะที่ทันบอกเฮ้ยเฮ้ยเจมส์เจมส์เจมส์
ว่าอะไรในจอมนะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปตายอยู่เนี่ยแหละ
สวยสวยเจมส์
ตัวนี้ไม่ออกแทงก็อย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
มังกรนี่สวย
โง่
เออ
โอ้โดนตันโอ้โอ้โอ้
เออถอยถอยมาได้ไหม
ไม่ทำอย่างนั้น
แม่เจ็บ
ไปหาคุณน้อง
เดี๋ยวกูแห่เองเพื่อน ต้องมึงตีไปนะเฮ้ย
เตรียมแห่ตรงนี้เลยจ๊อบแห่ตรงนี้เลย
เออเดี๋ยวกูแห่เองแล้วเดี๋ยวกูจะไม่แสดงตัวนะกูไม่ตีมังกรเนี่ยเฮ้ย
แห่ตรงนี้เลยจ๊อบแห่ข้ามหลุมไป
อ๋อโอเคโอเค
เขาไม่มาแล้วมั้ง
จริง
ไปไหนเหงาดันบนไปเพื่อนเพื่อนบน
ฉันไม่เคยเกรงกลัวใคร
ไปบนกัน
ค่ะ พุ่งตายแน่พี่กูกูไม่เข้าไฟแล้วกูเข้าไฟไปกูก็ตายกูลอยน้ำตายก็ค่อยเข้าดีกว่า
อ่าแม่งออกวงมา งั้นไม่ต้องงั้นคงไม่ได้เข้าอ่ะพีจริง
รอดูเหี้ย วอลลัดน่ากินว่ะเปิดเลยไม่ต้องมึงตายแล้ว
ๆนี่ไงนี่ไงไม่เข้าไฟ
มันอยู่ตรงเนี้ยแม่ วาระมันจะเอาแล้วไอ้เหี้ยมึงดูมันเดินดิไอ้สัตว์
เออดูมันดิดูมันดิ
นี่ไง
เจมส์เจมส์ต่อได้เจมส์
โอ้ บ๊ายบาย
เออเออ เออ
<laughs> ไปไหนอ่ะมันไปไหนอะเจมส์
มึงกดตัดเทป
แน่นี่แน่
ตัดคลิป
เออ
คุณพี่ขอคิวหน่อยสิ
เอาเหรอ
คือมึงกดหยุดให้ระเบิดเนี่ยคือไอโนตอาจจะตายอ่ะ
โอ้ขอบคุณ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ยเจมส์อุ้ย
เฮ้ย
ไม่มีใครเห็นเจมส์ไม่มีใครเห็นเจมส์ไม่มีใครเห็นเอ้ยมึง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 
อุ๊ย เออชนะสักที
เอออืมต้องให้กูเปิดโหมดอีดอก
เจอแม่งูเขียว